เจ้าที่ก็จัดงานเนื้อหมู่8บ้านโพส่วนเจ้าภาพก็คือคนจ่ายเงิน รับไปเลยคนเดียว
โอ้ยขันเอ้ยว่าจังสั่นก็บ่ยากดอกน้องสิเป็นเจ้าภาพแต่เพียงผู้เดียวโสรตารวยอยู่แล้วบ่มีปัญหา
โอ้ยจนมันน้องดีเด้ออีแม่เอ้ยลูกหลานมาเจ้าให้คือน้องข่อยนี่เด้อ
โสปันหิริบ่ขี้ที่ดอก
จ้าลาอันดับแรกไปมนต์หลวงพ่อ
ไปมนต์หลวงพ่อ
ไปมนต์พระมาสวด
ขัดจังสั่นผมสิไปนิมนต์เด้อเอ้ยเด้อ
จ้า
แต่ก่อนอื่นสิไปนิมนต์พระเก่าจังสี่ซะเนาะเอ้ยเนาะ
จังไหนล่ะ
ค่าใช้จ่ายอยู่กับน้องเบิดซุบาทแม่นบ่เอ้ย
แม่นแม่นน้องรับไปเลยมันงานแล้วมันจังมาเคลียร์รายรับรายจ่ายแต่ว่าเอ้ยก็สิขออย่างหนึ่ง
อย่างใดหั่น
ถือกระเป๋าหน่อยค่อยไหวรับซองดอกล่ะ
บ่เอาหน้าที่นั่น
จ้าผู้หญิงกับหน้าที่นั่นล่ะ
โอ้บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาเอ้ยเอาโลดเนาะ
จ้า
แต่ว่าก่อนสิไปนิมนต์พระเก่าจังสี่ซะ
จ้า
เอาใบให้ใบหน้ามาไว้กับน้องก่อนซะ
โอ้
บ่ห่วยแล้ว
คือวางสั่นเนาะบัดนี้ มันแม่นบ่ล่ะแม่จันที่ บัดพ่อบ่เอาใบหน้าไปม่นพระติล่ะแต่เตสามธรรมาสงานไม่มีเนี่ยเพิ่นก็โทรเอาได้คืนกันยากยากชัดแน่ว่าชัดแน่จนสิเว้ากันรู้เรื่อง
เออ ก็แม่นอยู่บ่ได้เอาไปให้ใบหน้าก็ว่าให้น้องเป็นเจ้าภาพผู้เดียวผู้เดียว
เออ
ออกเงินแต่เพียงผู้เดียวกะหาแนวค้ำประกันซอยน้องแน่
เออ โอ้ยมันสิได้คำหยังยาก มันอยู่ธกสพุ่น
อยู่ธกส
จ้า180,000
180,000
มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยมึงห้องแห้งแต่ละ โอ้ย เอ้ยบ่ได้หูหนวก
ปาดโท ปาดโทแล้วมึงเสียหยังทำหยังมาบ่บอกกูแหน่
มึงใด
มีแต่คนอยู่นี่
นี่บ่
เออ
เนี่ยมันกูที่ฉุนหรอบอกยาย
สวนมาโลดมื้อนี่เห็นมึงตัวซ้ำแมวหั่นล่ะมึง
โอ้ยเห็นได้กูเห็นอยากจอยอยู่ ปาโต ว่าเป็นสีดับสีดีไปมาถามหาใบให้ใบหน้าให้ถามคักๆซะถอดจากก้นบึ้งหัวใจ
ถามหยัง
ตัวมาอย่าง
เอาหน้า
ไปหนีกัน
ห่วย
มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้น ข้าจีบอกจังสี่บ่ต้องมาเป็นพี่เป็นน้องกันพุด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 
ไม่หยังกุด
ตัดสวัสดิ์กาสิ้นคือตัดลวดบ่มีใยบ่ต้องมีใยเหลือท่อใหญ่ยองน้อยมาบลอดปอดปอง
โอ้ยอีไข่อึงลึง คืออึงแม่มะ
อยู่ทางใต้ใครโกกูก็มีเด้อมึงจะเอาว่านั่นน่ะช่องค่ายอยู่นั่นน่ะ อ้วนก็กูอีกเด้อกูว่า
ถามหาใบให้ใบหน้าตาพี่ตาน้อง
แมน
เออนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปกูบ่มาเหยียบจักเฮือเฮือนหลังนี้
บัดเพิ่นม่วนมาอีกมึงจะมานะ ข้าก็เอาอีกสามธรรมาสแหม่
อุ้ย มาบ่อยข่อยอายแท้หั่น
แมนตัวมึงว่ามึงสิบ่มากูจะเอาผู้ใหม่มา เอาฉันอยู่เด้อมืออื่นเปลี่ยนใจเอาสามธรรมาสได้ไหม เขาสิบ่มาน้ำมู มาแต่กาฬสินธุ์ก็สิส่งลงยโสโลกก็สิหาเอาองค์ใหม่มาบัด
ในเรื่องเด้อแม่เด้อ
เรื่องอีกอะไรได้ยินอยู่ว่าหันนี่
ไปบอกในเรื่องแม่
ก็ได้เลี้ยงนั่นแหละ มากะสิมานั่งอยู่หันตัวเนาะบัดฮอดเทศเลี้ยงกะสิเอาองค์อื่นขึ้นตัวเนาะ แต่ได้เลี้ยงแหน่ แม่มึงสิไปใส่มึงก็ไปโลด
เออกูไปแท้แน่นอนล่ะแต่ก่อนอื่นที่กูสิออกไปกูขอสาบขอแซงมึงแน่เด้อ
โอ้ยเสียงให้กูจ้อยเด้
สาธุเด้อพระอินทร์พระยมพระ พรหมพระยมประกาศคุณ16สันฟ้า15สันดินแม่พระธรณีเป็นพยานเด้อ
เออมึงจะเอาผีไปยายมิ้นนะบอก
เอามานี่สิมือฟังเทศน์ติพากะจิตตนธรรมะแล่นมายโสธรพุ่น
มาหาข้อมึงล่ะบอกข้อยาว
หาข้อมึงเหรอที่ข้อสั่น
เสียใจกูข้อสั่นหาข้อกูบ่ได้
แม่นอยู่ดอกกูไม่กินนู่นให้คูรูอยู่
กินนู่นมันกะสิมีปากมันอยู่นั่นล่ะข้อมันหั่นน่ะไปจือคือเพิ่น เอวกิ้วกูว่ามันเม็ดเป้งข้อยาวๆว่ามันยีราฟ จังซี่บอกเป็นผอ.ที่จ้อยจังซี่ตีจะเป็นเบอร์อึดอยากเบอร์อึดกินตัวเงินเดือนผอ. 70,000 80,000 เฮ้ยว่ามันคนเปลี่ยนช่าง
เฮ้ยเขารักษาหุ่นเขากินคลีน
โอ้ กินยังเกาะ
คลีน
ครีม
คลีน
ฮะ
กูได้จะกินครีมแล้วนี่
ว่ามันครีมขันน็อตฉันดอก
คลีนคลีน
บ่จักดอก เขากินแบบพื้นๆอีสานบ้านเฮาบัดโพดเขาไปกินคีบกินเคินดอก
นั่นแหละทุกไหล
บ่ได้ทุกหลายแล้วทุกเบิดบ้านแหละนั่งอยู่นี่ก็สิเป็นหนี้ธ.ก.ส.กับเบิดกูว่า โอ้ยบ่ทุกแต่กูผู้เดียวดอกว่าเรื่องหนี้ธ.ก.ส.นั่นนั่งอยู่ทางใต้นี่ก็สิบ่คือกันอยู่ติ
บ่คือดอก
คือ บ่คือแต่มึงล่ะ
บ่คือแล้วบ่ได้เป็นหนี้น้ำหมู่เนาะ
บ่ได้เป็นหนี้แล้วเนาะ
สาธุเด้อยามกินข้าวค่อยเข้าคาคอมัน
จ้างเขาบ่ค่าดอกแต่แม่ยายมิ้นเนี่ยตายแล้วมันยังแต่งให้อยู่นี่เห็นบ่คันเขาคาคอเขาสิแต่งให้หยัง อีแม่เขาเขาละป้อนมึงตั้งแต่น้อยเขารู้ว่ามึงสิชั่วปานนี้ใหญ่ขึ้นกูบ่ให้เพิ่นเอาเขาป้อน
แล้วหยังป้อน
เอาหุ่นอยู่ทางหลังหุ่น
อิหยัง
อยู่ฐานหุ่น
ป้อนมึงเหรอก่อน
โอ้ยเขาขังเสียทอไว้ เสียใจเด้อกูบ่ป้อน กูใหญ่แล้ว
เฮ็ดหยังก็อย่าให้มั่งอย่าให้มี
โอ้ยบ่มีกูก็ไปกู้ธ.ก.ส. ของทุนหมู่บ้านก็มีอยู่เงินล้านก็ยังยั่งอยู่ มาเพิ่นปานกันแล้วเพิ่นขายกู้อีกคือเก่า
เดิน
ให้กูเบิ่งแน่กูเป็นอสม.กูเครียดโลด ไปหยอดใส่เบ็ดเฮ็ดไหนกูก็บ่หยอดกูทำท่าไปตรวจซื่อๆก็บ่ให้กู
เอาข้าวคั่วไปใส่แทนใส่อาเบียด
เออพาเมียมึงเอาข้าวคั่วไปหยอดแทนใส่เบ็ด คนรวยเขาเฮ็ดจังซั่นเนาะ
เฮ้ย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 เป็นอสม.หมู่8นี่ล่ะ
อสม.หมู่8บ่เป็นดอก เป็นก็สิเป็นตั้งแต่พุ่น
พูดไหน
บ้านน้องจอก บ้านเมียมึง
เดินทางไกลมึงพอแต่ผีมาเขา
มาแน่กูอยากให้แม่ยายมิ้นน่ะเมื่อน้ำกูโลดกูจะถามทางนี่แหมงวดสิมามันสิออกตัวไหนบอกเขาได้บอกหกตัวโลกเขาสิโทรไปบอกลูกเจ้าคันถึงรางวัลที่หนึ่งนี่โอ้ย60 ล้านมาอีกเฮา จื้อโลดแม่มึงข่อยสิมากลางเต็นท์ซอย ถ้ามาข่อยก็สิเอารถมาขนซอย แต่ว่ามีอยู่องค์หนึ่งสิบ่มา
องค์ไหน
เอาองค์ว่าสิบ่มานั่นแหละ
อันว่าสิบ่มาโสรัตตะเด้อแม่เด้อ
เออเรื่องหน้ากสิเทศโสรตาคือเก่าล่ะคนละเลียง
ก็สิเปลี่ยนชื่อ
เอ้ยจะเป็นมึงรวยไปว่าไม่เอียนเนาะ เฉพาะเด้อเฉพาะหน้าผากมันเถอะ เฮ้ยบักคิวเศร้าตำบักผม อยู่สูง
ไม่ใช่ผมอยู่สูง
เอาหัวล้าน อุ้ย
โบราณแต่อยู่เด้อเทิงๆเด้อ
มึงอย่าเบาเพิ่นบ่ได้ว่าเด้กูบ่ได้ว่าเพิ่นเด้กูอยู่โซฟานั่น โอ้ย
ข่อยบ่ได้
อย่าไปหาเรื่องให้กูเด้ว่าบ่ได้ว่าเจ้าหัวล้านเด้ออีบอกข่อยว่าขอน้องข่อย
นั่น
เอามึงก็ว่าบ่ได้ว่าล้านแต่กูจะเทิงกูจะใต้กับล้านมึงก็สิเว้าให้เล่าตัวกูเห็นอยู่นี่แหม
ว้ายบ่ได้เว้าเด้อ
บ่ได้เว้ามึงก็เห็นมึงก็เว้าไปแล้วว่าหันกูได้ยินอยู่
มันรวยดีเด้อ
ละมึงว่าบ่ได้ล้านแต่กูจะเทิงฮอดกูตั้งใต้มึงว่าจังซี่ ผู้ตั้งใต้มันสิมีผู้ใดนั่งอยู่นี่ก็สิมีอยู่สองตัวอยู่โซฟา โอ้ย
แต่มึงมีโฝนน้อยเขียวหางเลยจ้ะ
โอ้ยบักเขียวจี้บักกินพี่บักกินน้องเขียวห้างล่ะตุ้มพี่ตุ้มน้อง
เดี๋ยว ว่าถือหรือว่าผิดเดี๋ยวนี้
ถึก
แม่นบ่บู
ถึกเขียวจี้กินพี่กินน้องเขียวห้างล่ะตุ้มพี่ตุ้มน้อง
เฮ้ยอีตัวแหลเอ้ย
โอ้ยบักต่อทางโคกมึงตากแดดแดดแลอยู่หัน
กูสามารถแจกความเว้าอีเนาข้าเครืออีรถ แก่แก็บ
โอ้ยบักตดหมา ตดคนก็ยังไข่อยู่คนยังดมอยู่ตดหมาไม่พูดได้ดมดอกมิตรหมาน่ะดมแล้วกันนะ
โอ้เนาะ
เฮ้ยบักหากมัน
ไม่อย่างท่านเนี่ย
โอ้ยหากตดหมาล่ะกูเว้าบ่เบิดว่าหันนี่
กะดีต้องใส่เขาโป้ง
เออ มึงจิไปใส่มึงก็ไปทำไม
เนี่ย
ข้าวนี้ก็หนีเด้อบ่ดีกูเอามึงลงนอนนอนน้ำกันก็มีมินนี่
เอามึงน่ะนอนก่อน
เสียใจเด้อแม่ยี่มินก็เต็มบ่แห้งกูลงบ่ได้ดอกกูบ่หลม มึงเจ็บจอยเดี๋ยวไปนอนยังกันหมด
โทษ ไอ้มึงน่ะนอน
กูจะเอามึงละนอนน้ำอีแม่เดี๋ยวนี้
เนี่ยไปว่าฮอดใส่ละฮะเนี่ย
ฮอดหมู่แปดดีละ มื่นก็ไปเอาสามน้ำมากตั้งที่ขำไปฟังทั้งนั้น
อยู่น้ำผัวผิดตั้งแต่กัน
จ้างกับบุผิดผัวกูดีก็ดอกบุตรเพชรสักอย่างรักเดียวใจเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวหญิงใดด้วยโลโก้ของบุตรเพชรบอกคือมึงดอกมึงไปขึ้นน้ำเมียมึงพูดบอกกูที่ย่าไง
ขอให้มึงเป็นมันให้มึงมีลูกยาก
อุ้ยเสียใจเด้อกูจะไปสมเทียม
ให้มึงลำบากฮอดมือตาย
กูไม่เห็นไต่มวนจะค้นดอกหันใจพังงาบพังงาบว่ามึงตายตายโคกเบิดทุกคนนั่นแหละถ้าไต่มวนเขาก็สอยตายตัวเด้อรังเด้อเด้อเด้อรังเด้อตึงตึงสอยสอยตายละเด้อ
เห็นแต่ซุ่มหลอกคาราโอเกะอยู่รถทั่วร์ขวมมันแล้ว
มีแต่มึงแหละเมียมึงสิร้องไห้
บัดสุดท้ายนี่กูแซงแซบๆนะเด้อ
มึงบอกสุดท้ายมึงก็นั่งเว่าผู้เดียวโลกกูสิเมียก่อน
ขอให้มึงเด้อ
เออกูหลับกูหลับมัทนีโสปนริ
ผัวป่า
บุย จะไหนมาแจ้งให้บุตรเพศปลาข่อย เออมึงคือกันละ ให้เมียมึงตาย กูก็จ้างหลาย จุมือก็ว่าตายอีแม่ก็ได้เขามายามมาตายก้อนซ้ำ คุณโยมเอ้ยโสรตามัทนีนั่นบ่ได้เข้าสู่วงว่านแม่แต่ไปนิมนต์พระก็บ่สนใจซ้ำบ่ทำตามข้องบ้านผิดโบราณมันสอนสั่งเอาร่างแม่ไปฝังหอดบ่เผากระดูกเมียนทำบุญสร้างอุทิศหา ได้10 ปีหลายฝ่าลูกบ่าวคะนึงเห็นตายเป็นพีแล้วคนเรื่องโมสัตท้ายฟังบัน บัดนี้เนาะหันมาจ่ายายเท่าวิญญาณจรลอยลองข้องทมนลูกเต่าแม่นค่อยแล้วก็เป่าได้ บัดนี้จับบอนค่ายภาคพบดวงวิญญาณได้ละสังขารมากขลองลอยไปเรื่อยอดอาหารหิวข้าวบ่มีไผแจกข้าวทรง ลูกสองคนไปกะทิแม่ไทยมาฟังขอตอนนิทานนวโรกาสบัดนี้ ย้อนกล่าวถึงดวงวิญญาณของแม่จันทียายจะโศกเศร้าโศกีว่าอย่างไรน้อมจิตใจรับฟังต่อไปเถิดสาธุชน ว่าเมืองคณะ พี่เปียดโมแปดเลยพี่หลอกโมแปดเลย
บัดนี้ สาพระกอดเกี่ยวมา เว้าเกี่ยวดวงวิญญาณนับแต่ไล่สังขารตั้งแต่ตายเข้ากี่10 20 ปีก็ยังหนีบ่ทันพ้นในเวียนวนเปลี่ยนไป ลูกสองคนบ่พากันแจกเข้าให้บ่ทันได้ส่วนบุญ นับตั้งแต่มือพุ่นได้นานยิ่งเต็มที่ตายเป็นสัมภเวสี ได้ลองลอยคอยจอง เขา บ่มี นอตุกทอง หลายปี มา ถ้าลูกสวงโสลตา คำเอ้ยแม่ขายนา เบิดสองทงส่งเจ้าเลี้ยนจนเก้าหน้าทั้งพร้อมว่าแต่งเมีย ลามา บ่คิดเอาเอื้อน้ำแม่ผู้ปกปากเหลือแห้งแพงเหลือแห้ง ฮักกันดังตาโนสองกัน ผ่านมุนมังแม่จนเกียง ได้ดีมาแล้วลืม แม่